มาดูเกมที่สองครับมิโก้ครับ
ใช่
เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
แบนค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะครับผม แต่เกมนี้ Invade Esport ได้เลือกก่อน แต่แน่นอนยังคงยึดมั่นกับคามิลเดอะปาร์ตี้ฮะหยิบเรกตอนกับแกลิโอไป ยังคงเป็น top lane สองตัวหยิบพร้อมกันนะฮะ ส่วนกาลิโอนี่ก็หยิบตัดคามิลเหมือนเดิม
อ่า
โอ้ Invade ฮะ
คู่รักครับผม
หยิบมาเป็นราคาไซย่า เกมนี้เดอะปาร์ตี้จะหยิบตัวไหนออกมาดีฮะที่เลนกลางยังคงเป็นตัวของคาซิกให้กับโอเว่นก่อนหรือเปล่า ไม่เหมือนกับเกมที่แล้วนะฮะสำหรับตัวที่มาค่อนข้างจะไวมากๆแล้วอย่าง support ลูเชียนกับบรอมยังไม่โผล่ฮะ
เอาละครับเป็นคอกี้ครับผมนะฮะคาซิกนี่เกมเมื่อกี้ก็เล่นแบบใจเย็นแหละครับผมช่วงต้นเกมก็ไม่ได้ aggressive play มากเท่าไหร่นะครับผมนะแต่ตามสไตล์ Invade แล้วก็พยายามจะบีบ timing ครับผมแต่บีบในเรื่องของ score kill ไม่ได้นะครับผมนะก็เลยทำให้พลาดในจุดๆนั้นไปครับผมเรนก้านะครับ
โอ้ เรนก้าเจอคาซิกครับ
คู่แค้นนะฮะ
รออยู่นานแล้วในที่สุดก็ได้เห็นแล้วทีกับไดอาน่าโอ้ Invade Esport เกมนี้จะเป็นฝ่ายวิ่งใส่แทนว่าเกมที่แล้วเป็นฝั่งเล่นสอง carry เกมนี้จะเล่นสอง assassin
อืม
และเทิร์ดปาร์ตี้ฮะหยิบคอกี้มาแต่เลือกที่จะไม่เล่นสอง carry ฮะหยิบอาคาลีให้กับตัวของเล็กแค่เหมือนเดิม และเอากาลิโอครับไปยืนคู่กันกับคอกี้ที่เลนล่าง
เอาละฮะเรียบร้อยครับผมครบถ้วนกันไปฮะเป็นไดนาครับผมโคเดนฟีดครับแคทไทย top lane เรนก้าเลนเอ็กซ์ครับผมนะมาดูซิว่าคู่แข่งตลอดการครับคาซิกกับเทนเรนก้านี่ผลจะออกไปที่ทีมไหนนะฮะ
แต่เกม แต่เกมนี้น่าจะตูมตามพอสมควรนะพี่แบงค์เพราะว่าดูคู่กลางกับ jungle นะฮะเรนก้าไดอาน่าเจอกับคาซิกอาคาลีนี่คือโอ้โหใส่กันยับแน่ๆครับผมสำหรับตัวของความสามารถในการโดดใส่กัน
ครับ
ไม่ได้คิดเรื่องความ safety กันเท่าไหร่สองตัวละครนี้ใส่ได้ใส่ไว้ก่อน
ใจครับก็รอดูครับว่าทางฝั่งตัวของเอ่อเลนกลางครับจะ make play แค่ไหนนะครับผมแล้วก็อินเวเนี่ยจะเล่นเป็นแนวแบบเมื่อวานหรือเปล่านะที่จะโยกเลนกลางเนี่ยมาทำการ gank ครับผมตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับนะฮะในเกมเมื่อกี้ก็จะดูอื่นๆไปหน่อยนั่นแหละนะครับเพราะว่าตัวแชมเปี้ยนที่ line up เนี่ยเป็น comp มาแต่ละตัวเนี่ยคือเน้นแบบดึงสามนาทีดึงสี่นาทีก่อนเลยฮะตอนนี้ครับนะฮะมาดูครับเข้าสู่ League of Legends Wild Rift กับ Invade Esport กับ Third Party ครับนะตอนนี้
นะ จริงๆแล้วมีอีกหนึ่ง point ที่อยากจะพูดถึงในเกมที่ผ่านมาด้วยนั่นคือหลังจากที่
ครับ
patch นี้ ทำให้ timing ของการเกิดของมังกรและ Rift Herald เกิดแยกกันนะฮะ เกมเมื่อสักครู่นี้ทาง Invade เลือกที่จะไปเล่นฝั่งด้านบนของ map ทั้งสองครั้งทั้งบารอนชอแล้วก็มังกรไฟตัวแรก ทำให้เตอร์ปาร์ตี้ได้มังกรสองตัวสำคัญนั้นไป จะมีความแตกต่างตรงนี้ไหมฮะสำหรับเกมนี้จะมีการปรับเปลี่ยนตรงนั้นหรือเปล่า อาจจะให้ความสำคัญกับมังกรมากขึ้น หรือว่าจะเลี่ยง fight ไปเลยอีกครั้งหนึ่ง
บึมบัมบึมบัมอะไรฮะตรงกลางครับเล็กแห้งครับผมกับโคเดนฟีดครับ แลก skill กันสนุกสนานกันเลยฮะทั้งเดน่าแล้วก็อาคารีครับ เจอไฟพอยสไตล์ครับ เมื่อวานเห็นลาคานบ่อยมากนะฮะแพ็คคู่มาซาย่าผมหรือจะเป็นลาคานก็แก๊งขโมยกับตัวอื่นได้ด้วยเช่นกันนะครับนะฮะซึ่งอินเวสปอร์เนี่ยก็ ชื่นชอบในการเล่นราคานอยู่แล้วครับผมเมื่อวานระเบิดฟอร์มนะทางด้านวอเตอร์เจนครับไม่รู้ว่าเกมนี้เนี่ยจะสามารถกำราบเทิร์ดพาร์ตี้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะเทิร์ดพาร์ตี้นี่ก็ เหมือนทีมถูกพัฒนามาเรื่อยๆครับผมนะฮะตอนนี้ก็ค่อนข้างเข้มกันเลยทีเดียวครับ ได้ข่าวมาว่าตอนเจอกับ ทางฝั่ง EVOS เนี่ยสูสีเลยนะนะครับ แพ้ไปหนึ่งต่อสองครับ
เกมก็สนุกสนานตามท้องเรื่องแหละฮะ อย่างที่เห็นในสกอร์แต่ว่าอุ้ยตรงนี้โดดใส่ก่อนเลย Golden Feet กับเดน่าจ่ายทำไรได้ช็อตเสร็จแต่เล็กแห้งจะเอาคืนหรือเปล่าวิ่งมาหึ่มแห่หึ่มแห่ขนาดนี้
อุ้ย อ่ะ
หวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะ
<laughs> รออยู่ฮะแต่ตอนนี้ครับคาซิกเหมือนตรงกลางจะซ้อนหรือเปล่ากระโดดเข้าใส่ครับผมแล้วก็วอสไวไปต้องแฟดออกกับโคเดนฟีนครับโดนมาต่อครับตามเลยครับแฟดไปจังหวะนี้ครับยกขึ้นมาย้ำต่อยครับผมแกเดนทรานเข้าไปแล้วก็เก็บงานสวนไปครับผมตายไปครับคาซิก
ถึงก่อนนะครับผมสำหรับ Golden Feet แล้วก็ What the Jazz Support ที่เติมเกมจัดจ้านอีกครั้งหนึ่งฮะ สำหรับกัปตันทีมของ Invade Esports คนนี้
ครับผม
คือจังหวะเมื่อกี้ลูกเล่าลูกชนจริงๆฮะแต่เลน X ยังไงตรงกลางเสียเลือดไปเยอะมากฮะอาคาลีไล่ฟาดต่อน่าจะเก็บ
โอ้
solo kill ได้จริงๆครับผมเล็กแห้งฮะ อาศัยจังหวะที่น่าจะนึกว่าจบ fight แล้วเลน X จะยืน warp ใต้พุ่ม น่าจะเหยียบวอร์ดพอดีฮะก็เลยเสร็จเล็กแห้งเลย นั่นแหละฮะถือว่าเอาคืนได้ดีฮะ แต่ก่อนหน้านี้ก็เป็นจังหวะเติมเกมเร็วกว่าของคู่สายาราคาร
อ่า
ที่แน่นอนว่าคุมเลนเก่งกว่าอยู่แล้วนะฮะ ทำให้มีอิสระในการที่จะเดินมาก่อนได้
ครับผม ตอนนี้ก็ผ่านไปครับผมสองนาทีครับจะขึ้นนาทีที่สามครับการเงินก็จะเป็นอินเวดครับผมนำอยู่ฮะ ประมาณ หนึ่งพัน กว่าๆครับผมอุ้ยแล้วตอนนี้บวกกันนะผมไฮยาคูครับโดนครับแกเดนทาร์อีกแล้วครับต้องแฟดออกทันทีครับเทนเนอร์ไฮยาคูฮะ ไปด้วยกัน สวนกันสนุกสนานนะครับ ด้านบนนี้ก็น่าจะต้องปล่อยพวกเขาไปนะฮะ
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยฮะ
ยาวๆครับผม ใช่ครับ หนีหนีเก่งทั้งคู่ฮะ มีคนละช็อต มีคนละ ability เอามาแกนชาร์จอีกครั้งครับผม
ยก
แต่ไฮคูก็สวนด้วยชั้นไปฮะ
คุ้มตรงไหนก่อน <laughs> สมมติเจสเจ็บหนักเลยทีเดียวช็อตนี้
หาย หายไปครึ่งครับ แต่ตอนนี้ทีออฟเดอะฮันเข้ามาครับผมจากด้านข้างก็โดดมาย้ำต่อครับต้องแฟดออกไปเลยครับเลแข้งแต่ตามเยอะอยู่ดีครับผมคนเอ็นปีนครับอุ้ยเจ้าเลยฮะเจ้าเลยครับผมยังไงล่ะยังไงล่ะครับผมเดือดกว่าผมแกนชาร์จเข้ามาย้ำทีโร่ชาร์จเข้ามาย้ำต่อครับจังหวะนี้ครับเก็บคืนไปเหมือนกันครับแล้วนั่นไฮคุ
เอ๊ะ โอ้
เลนเอ็กซ์ว่าไงครับโดดต่อยมาจากสิกพันครับลอยแล้วลิ้วไปแล้วยิงมาครับผมมิไซบาราดเก็บไปได้ผมไอตัน
อะ คือยืนกักรอให้เลยนะสำหรับฮายากุ
ครับผม
ปล่อยลัดช็อตให้กับไอต้นไป ช็อตเมื่อสักครู่นี้เข้าลึกไปหน่อยฮะจังหวะที่ตัวของทาง เล็กแห้งนะฮะเก็บตัวของฮันนี่ฟรุตได้แล้ว น่าจะถล่มลึกเกินไปฮะสำหรับโคเดนฟีและเน็ก ทำให้กว่าจะฆ่าเล็กแห้งได้ที่เสียหายไปหนักมากแล้วแล้วก็ฮายากุที่เอาตีลงมาฮะ เลื่อนแทนสตันสองตัว
ครับ
คนที่ไปก่อนแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยคือโคเดนฟีนะฮะที่เลือดน้อยแล้วโดนนี้โดนยกมา
โอโอจะทำการรีคอร์ดอยู่ในระยะวอร์ดครับผมนะไฮคุ
เฮ้ย
โท เทเบลออกไปก่อนครับผมแล้วก็นี่ครับเจ้าสิกพันหนีไปเลยครับยาวๆครับผมไม่สามารถเก็บได้ผม
solo queue เลยมัง
damage ขาดครับแล้วตอนนี้ก็มีการเนียนครับผมจากทางปากคาซิกครับผมที่เก็บรีพอร์ไปแล้วจ่ายได้บนครับต่อแล้วบวกกันอยู่ครับใต้เดเทอร์เลนเลยครับผมมีครับโป่งเข้าไปครับต่ออีกทีไกเทคอาร์จิเมต้าไปพยายามจะหนีหนีพ้นหรือเปล่าแคทไทยแคทไทยไม่รอดไหมแคทไทยไม่รอดครับผมแต่ก็จัดการบอลเทอร์สนิปไปบอลเทรดกันครับเข้ามาจากนี้ครับดับเบิลแฟดมายับต่อครับบอลเดเจนครับเข้าไปครับผมปูนฟอร์ครับจับรวบได้สวยครับแล้วก็เก็บทางด้านเล็กแข้งไปด้วยหรือเปล่าเล็กแข้งจะหนีหนีพ้นไหมหนีไม่พ้นครับผมครับ
เฮ้ย ยก
มาครับผมไขยังหนักเลยฮะ
แลกป้อมนี้ไปกับสามศพนะฮะเติร์ดปาร์ตี้เสียหายหนักทีเดียว แน่นอนว่าก็ได้ตัวของแคทไทไปด้วยแต่ว่า ยังไงช็อตนี้อินเวดก็คุ้มกว่าฮะ เก็บเรียบเลย แต่แพ็กเกจฟรีไปฮะ การเงินเป็นอินเวดนำอยู่แค่เล็กน้อยเท่านั้นนะฮะไม่เยอะมากเท่าไหร่
แล้วฮะ
ถือว่าสูสีฮะ
เอาละครับคาเซตาลูเลอร์ เลนจะจัดเลยครับซาย่านะฮะ มาดูรีเพลงหน่อยครับเฮียโก้ฮะ
จังหวะนี้คือยืนนานมากจริงๆนะแคทไทป์แล้วก่อนที่เพื่อนจะมาเติมแบบหนึ่งต่อสองก็เก็บตัวของเรกอนไปได้ก่อนด้วยแต่หลังจากนั้นก็แน่นอนว่า
ครับ <laughs> ครับ
ฝืนจะเอาป้อมให้ได้ครับก็เลยโดนจังหวะ double flash ยัดไปบูนฟอลรวบสอง หมดทางสู้ฮะ
โอ้โหคนนี้ครับผมมาแล้วครับโดนล็อกไปแล้วหายไปเลยฮะ
แล้วตรงนี้หันมาอีกทีเป็นศพซะแล้วครับผม
อยู่คนเดียวโดนคลาสสิกเหมือนจะเข้ามาแล้วทีโอเดฮันครับผมเปิดหลุดไปแล้วครับผมเรนก้าฮะ
ลาก่อย
เรนเอ็กซ์ ดึงไว้ก่อนครับผมโอเว่นครับ ฝั่งนี้ก็ตีนะ turret กลางไปฮะ โดนโอบหรือเปล่าไปครับ ยังไม่กล้าเข้าอะไรครับบอลเจกับเพื่อนตามไม่ทันนะฮะ
ข้างล่าง
ล่างว่ายังไงล่ะเกือบตายครับผมคามิล ยี่สิบหก เค ครับผมการเงินครับขอได้ยินเวสปอร์ตครับ น่าจะเล่นกันทรงๆประมาณตรงนี้แหละฮะเราก็รอ object อย่างเดียวครับ หรือไม่จังหวะที่ push minion wave ไปลึกเกินเกินไปฮะก็จะมีการ gank ครับผม ไล่บีบพื้นที่ไล่ kill กันได้ฮะ เหมือนเดิมครับผมทางด้านของคาซีครับอีโวไปเป็นเอ่อ เทสเตเฟียฮะแล้วก็วอยสไปร์ครับ หนึ่งสองครับ skill นอกนั้นแล้วก็แต่อีดิทนะครับผมจะเป็นลีฟก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นทางด้านโอของฝั่งอ่ะไวซอนแล้วตอนนี้เปิดมาเฮดเทคครับอัลติเมตัมครับล็อกไปต่ออุ้ยครับน็อกอัพไปสองอีกหนึ่งทีผมรวบไปครับคอกีไฮคูครับพยายามจะหนีโพเทเบลครับไปแล้วครับแฟดกันไปครับหลบกันมาแฟดออกไปครับเลนเอ็กด้านนี้ครับรูเซสพีเดเตอร์ผมจับล็อกไว้สไลด์อันไดปาดเข้าย้ำต่อเลนเอ็กยังรอดอยู่ผมรอดซื้อสกิลได้อย่างหนักหน่วงครับแล้วสนีฟก็เรียบร้อยไปครับส่วนทางฝั่งนี้ครับผมโกลเด้นฟีดครับผมไล่เก็บตกมาอีกเหมือนกันครับผมเสียไปสามครับผมเทิร์ดปาร์ตี้ครับแล้วก็ไล่เทอร์เลตต่อกันเลยทีเดียวครับอินเวดอีสปอร์ต
เอ๋ ที่แคบ เฮ้ย ไอ้ยะจดเมื่อกี้มูนฟอลข้ามกำแพงของโกลเด้นฟีด เฉียบจัดอะ จากที่เล่นเป็น carry มานะฮะตลอด ลงมาแทนในตำแหน่งเลนกลางก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับโกลเด้นฟีดเดี๋ยวดูแล้วจังหวะ replay ตรงนี้แน่นอนว่าเซตเอาไว้ได้สวยแล้วก็วอเตอร์เจสฮะตามปกติฮะยกสองตัวใต้ป้อมเก็บไปได้หนึ่ง
โอ้
แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะมีจังหวะมาเติมเกมของทางฝั่งไดอาน่าด้วย แต่ตรงนี้จริงๆแล้วเป็นแอบหวาดเสียวนิดนึงฮะเพราะว่าอยู่ในที่แคบเราเล็กแห้งกำลังเดินมาอาคารี damage จัดมากนะฮะในพื้นที่แบบนั้นแต่ว่ายังไม่ได้เข้าทำนะเนี่ยมูนฟอลข้ามกำแพง ไปไหนไม่รอดนะผมคาซิก โอ้
เป็นทางด้านของฝั่งเลนก้าผมได้
จริงๆมีจังหวะพลิกได้อยู่ว่าเตอร์ปาร์ตี้แต่ว่ายังหาจังหวะลั่นไก่ไม่เจอช็อตเมื่อสักครู่ลังเลไปหน่อยฮะ
ใช่ครับผม ได้พุ่มเล่นนะครับทางด้านเลนก้าเมื่อกี้ได้พุ่มเล่นแบบระยะใกล้ครับผมใน team fight ในส่วนนั้นนะฮะ
ใช่แล้วฮะ เงินนำเยอะพอสมควรนะอินเวด เพิ่มขึ้นมาอีก
ครับ โซโล่มังกรไปครับผมเร่งเกมกันหน่อยครับทางด้านอินเวดนะตอนนี้ ส่วนทางฝั่งเทิร์ดปาร์ตี้ก็ก็ต้อง
เหมือนจะ
safe safe แหละครับ คุยตรงกลางครับเหมือนตรงกลางครับจะยังไงดีเวสเซนสไตล์บอกเข้าไปใส่เสื้อซิมสเน็กบอกรูเทสพีเดเตอร์ลงย้ำต่ออีกทีต่อไปจะจัดสิพันแล้วก็ถอนครับผม
ฮะ
ดึงไปต่อวอเตอร์เจต้องถอยก่อนครับและทางด้านทีมอินเวดทั้งหมดทั้งมวลฮะ
แล้วสาย ตอนนี้ สายฟรีสายฟรีสายยาวอะคาซิก
เออ ไหลยาวๆไปครับผม
นี่ฮะยืนกากไว้ไม่ให้กลับได้ง่ายๆครับผมไม่ให้ไปด้านซ้ายได้ง่ายด้วย ทำได้สวยสำหรับตัวของเล็กแห้งและไฮยากุ ปล่อยให้โอเว่นได้ตีป้อมไปเยอะพอสมควรเหมือนกัน ได้ไปครึ่งหลอดนะฮะ
กันไทย ดูอยู่ฮะ ว่าจะอยู่จะไปจะยังไงดี
อ่า
turret ก็ยังเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ไม่ได้ push minion wave อะไรไปขาตายขนาดนั้นนะครับ ในเลนนั้นๆ พยายามจะบีบ fight ตลอดครับเทอร์นอินเวดแล้วก็เทิร์นพาร์ตี้นี่พยายามจะ
บอมนี้ยัง
counter attack ครับ แล้วก็เปิดมาจนได้ครับผม
อาวุธ
ไอคูครับโพโตเบลออกไปแล้วจังหวะนี้ก็แฟดออกอีกหนึ่งครั้งครับผม ทางฝั่ง ไอตันครับผมก็สแปมกับ Missile Barrage Gatling เข้าไปฮะ
จ่าย skill พลาดไปเยอะพอสมควรนะจังหวะเข้าทำของอินเวด เลยเก็บใครไปไม่ได้ ช็อตเมื่อสักครู่นี้นี่ ด้วย combo จังหวะ poke ไกลแล้วฮะ Void Spike แบบ Enhance แบบ Evo มาแล้วนะฮะ ของทางคาซิกบวกกับ Missile Barrage ของคอกี้ฮะ ทำให้เตอร์ปาร์ตี้เป็นทีมกึ่ง
ครับ
assassin ที่มีจังหวะ poke ดีมากทีเดียว
เปิดมาครับ โอเว่นว่าไงเลเน็กซ์ถอยฮะ อุ้ยซาซีจ่ายไปเลยผมมีคนก็ไม่รู้ครับผมเป็นเรื่องแคทไทยด้วยนะครับ แต่แคทไทยก็ถอยออกมาได้อยู่ดีครับวัตเตอร์เจนครับผมเปิดกดควิกเนตครับวิ่งกันยาวๆไป เป็นการไซด์กันหรือเปล่าแฟดตามครับจังหวะนี้แล้วก็ฮีโร่แทสครับผมไม่โดนฮะคาเซต้ารูเลอร์ครับผม
จำฮะ
ดึงมาครับเบดคอลเลอร์ ไงครับผมตีครับลิสคอลเลอร์ไว้ก่อนส่วนด้านบนนี้ครับโกลเด้นฟีดครับแอบเนียนครับตีหน้าหนองเทอร์เลตบนไปฮะ เปิดชิลออฟเดอะฮันมาเจอโอเว่นขอบขอบหรือเปล่า
ไป ดึบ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 แล้วไม่สามารถจะหาจังหวะโดดใส่ใครได้เลยเน็ก ใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีจังหวะกดเอาติ เอ๋โกลเด้นฟีด
เปิดมาเอ้ยด้านล่างครับผมโดนแพ็กเกจเข้าไปครับผมขั้นมาครับสะดุดครับโมเดลฟีดไปสูงเหลือเกินทางด้านแคทไทยผมสลิงช็อตหนีไปก่อนอีกทีครับโอเว่นครับผมเฉือนไปครับเทสเดเปียนแล้วก็วอยสมัยมาแต่ทีแกนเอ็นทรานผมครับดึงไว้ได้เฮเทริเมต้าผมล็อกไปต่ออีกทีโอเว่นร่วงหล่นกันอีกย้ำต่อเราเนี้ครับจัสติกพันต่อยไปรับดาเมจแทนครับผมให้ทางฝั่งตัวของคอกี้ที่กลับผมแล้วคอกี้วอคคีรีออกไปได้ฮะ
โอ้ไม่ โอ้จังหวะเปิดเหมือนจะหายนะฮะเพราะว่าเป็นช็อตที่โคเดนฟีตายฟรีก่อนและแคทไทป์เทเลแล้วแบบจะไปช่วยเพื่อนแต่ว่าพังสนิทฮะ
ตอนนี้ครับบารอนาชอผม
แต่จังหวะหนีกับหนีได้ดีแล้วจังหวะที่ตัวของ
เข้าเลยแต่ครับผม
ฮะ
เลือดไม่ค่อยพร้อมนะตอนนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวพอเรามา
หรือเปล่าหรือเปล่าล่ะไซอันใดเข้าไปผมแล้วก็รู้สึกพีเดเตอร์มาย้ำต่อบารอนชอบอกเป็นของด้านทีมอินเวดีสปอร์ตครับและนี่ครับคริสสไตล์ใส่ไปที่ด้านอัครีตามครับทีวอฟเดอะฮันครับเตรียมโดดครับเสือโดดมาย้ำต่ออีกทีครับปาดย้ำอีกทีเหล็กแค่ครับผมเรียบร้อยกันไปผมโดเรนก้าไล่ครับตอนนี้ครับผมไอตันครับผมยืนไม่ไหวแล้วแต่ว่ามีการเข้าชนให้บอกความหิวมันห้ามไม่ไหวจริงผมมูนปอจับรวบมาสองหนึ่งทีครับแล้วเก็บไปหนึ่งคาซิกร่วงกันไปครับโอเว่นนะโกลเด้นฟีดครับผมนี่ฮะจังหวะเข้าจังหวะออกจังหวะสวนนี่ทำดีครับ
เอาไหม อืม โห เกมที่เด่นมากจริงๆนะครับผมสำหรับตัวของไดอาน่า ในจังหวะ teamfight หลายครั้งต่อหลายครั้งฮะ เลนกลางได้ป้อมไปอีกก็จากบัฟมารอนชอตรงเมื่อสักครู่นี้ ต่อเนื่องมาจากจังหวะด้านบนแล้วฮะที่ เปิดเสียฮะแต่ว่าจังหวะที่เตอร์ปาร์ตี้ไล่ไล่คืน กลายเป็นว่า Invade Esports สวนได้ฮะ ช็อตที่แคทไทร่วมมือกันกับวอเตอร์เจสตรงนั้นสวยมากจริงๆฮะ
ครับผม
fight ตรงนี้ เป็นจังหวะที่บารอนชอไปแล้วนะฮะ ก็เอาตีแรกตามปกติครับผมสำหรับ Thrill of the Hunt
ไล่ตามเก็บตกแล้วนี่ครับดูจังหวะที่เข้าไปมูนฟอลสองครับ แวบ
แต่จริงๆช็อตเมื่อกี้ไทคุก็ทำได้ดีมากเหมือนกันนะฮะกับจังหวะทอนสวนกลับมาได้
เต็มเต็มครับ
ไม่งั้นเลเน็กซ์น่าจะรอดฟรีๆนี่เอาตีอีกแล้วฮะ
ต่อเนี่ยครับอันตีครับ ชิวออฟเดอะฮันครับผมและโอเว่นครับจะเอตัวเองอยู่ในพุ่มซะด้วยครับอย่าอยู่ในพุ่มเลยคืนนี้ครับผมเรียบร้อยกันไปครับ
เงียบ อื
โดนทางด้านวอลเจนครับผมเดอะควิกเนตครับผมวิ่งไล่ไถ่กันด้วยฮะ
ม นี่คือปัญหาใหญ่ของเรนก้าในช่วง late game แล้วฮะ พี่แกคุมแบบได้ดีเหลือเกินฮะ ใครจะแยกดันที่ทำไม่ได้ครับผมถ้าอยู่ต่อหน้าเขายกไว้ใต้ป้อม
ครับ เอาแล้วก็แกนเนียนทรันเข้าไปผมโดนลุเลตพีเดอร์ผมเคาะดึงกันไปผมวอลเจนี่เกือบเป็นลมไปครับด้านนี้จะตามแล้วก็ผมสลีปครับจะดีแล้วมูนเป่าจับรวบภาษาผมทำได้สวยครับโพโตเบลพยายามจะหนีหนีไม่พ้นอยู่แล้วครับผมทางด้านของการิโอครับร่วงไปอีกครั้งผมไฮยาคูแล้วตอนนี้ออยไซเดอร์เน็กซันเลยครับเหลือๆหรือเปล่าบาบารอดชอจังหวะนี้ครับผมแพ็กเกจเข้ามาแพ็กเกจแห่งความตายเลยไปไอตันผมพยายามจะถอยแต่ก็มีอยู่สองแชมเปี้ยนผมของเดนอินเวดครับออยไซเน็กซันไปแล้วก็ตีเสมอมาหนึ่งต่อหนึ่งครับ
เกมสามจนได้นะครับผมสำหรับวันนี้เปิดมาก็ใส่กันหนักซะแล้วเกมแรกดุเดือดในทุกไฟท์เกมที่สองก็ใส่กันนัวเหมือนกัน คู่นี้สะใจจะจัดครับผมพี่แบงค์
ใจครับผมนะ ตามเต็มที่เลยครับจังหวะนี้นะฮะของทางด้าน Invade Esports ครับก็เล่นกันเป็น performance แบบเมื่อวานนะครับบีบในทุก object ครับผมทุก timing ไปครับพยายามจะไล่พยายามจะล่านั่น third party ครับแต่ third party ก็ถามว่าจะไม่สู้เลยก็ไม่ครับผมนะเป็นเรื่องของจังหวะล้วนๆเนาะแล้วก็จังหวะการต่อ combo อย่างด้านของ Hero Entrance ของกาลิโออย่างเงี้ยนะครับพักหลังๆมาเนี่ยคือเขาโดนแบบ pick off ซะส่วนใหญ่ครับทางด้าน third party ครับก็เลย ไม่สามารถที่จะแพ็กเกมกันได้อย่างที่ Invade ทำนะครับผมแล้วก็สุดท้ายครับเสียบารอนชอไปเป็น perfect play นะครับในส่วนนี้ที่มินเวฟนะครับไปไกลแล้วด้วยครับผมทำให้ปิดเกมได้อย่างง่ายดายครับทางด้าน Invade Esport ครับ
แล้วเป็นจังหวะเข้าทำที่ค่อนข้างจะฉาบฉวยด้วยนะทำให้ตัวของกาลิโอไม่สามารถที่จะมีเวลาลงทันได้เลย เพราะว่าทั้ง เรนก้าแล้วก็ไดอาน่าก็เห็นกันอยู่แล้วว่า damage เยอะแล้วก็เข้าทำได้ไวด้วย รวมถึงแน่นอนฮะคนที่เป็นตัวตามจังหวะได้อย่างง่ายดายจริงๆฮะด้วยการใช้ skill ตามเพื่อนไปอย่าง Battle Dance ของราคานั่นเองฮะแล้วก็ไม่แปลกใจที่เขาคนนี้จะได้ Player of the Match ครับผมสำหรับ Invade Water Jets สกอร์ สี่ศูนย์ สิบเอ็ด ครับผมเงินไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำแต่นั่นไม่ไม่ใช่เรื่องสำคัญของ support ฮะ
ครับผม
ราคาในจังหวะยกสองยกสามแทบจะทั้งเกม ปล่อยให้เขาไม่ได้จริงๆครับผมคนนี้
ซิดคิงนะครับผมซึ่งด้านของวัตเตอร์เจครับนะฮะ เมื่อวานก็ราคาของเขาเนี่ยแหละครับชนะไปครับผมโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนะครับผมจังหวะเข้านะจังหวะยกนี่กล้าเล่นโดยตลอดครับนะซึ่งหาได้ยากครับผมในของแต่ละทีมครับที่จะมีผู้เล่นราคาอยู่ในมือนะฮะ
ก็เป็นเกมสามจนได้นะฮะ ยังไงก็ยังคงยึดมั่นกับเส้นทางของเขาต่อไปเธอร์ปาร์ตี้ ถ้าเกิด Invade ชนะในเกมถัดไปฮะ ก็จะขึ้นไปเป็นที่หนึ่งร่วมนะฮะ เพราะจะสกอร์ หกหนึ่งเท่ากันกับ
ครับผม
บี อาร์ ยู แต่แน่นอนฮะ ถ้าเกิด Third Party เป็นฝ่ายทำได้ฮะ จะเป็นการขัดขา Invade ด้วยหนึ่งฮะ แล้วก็เอาตัวเองขึ้นไปแต้มเท่ากับเขาสองที่คะแนนห้าแต้ม ถึงแม้ว่าแน่นอนว่าจะเก็บแต้มแพ้ เอ่อ แต้มแพ้จะเยอะกว่าก็ตาม แต่แต้มชนะจะเท่ากันกับ Invade ฮะ สำคัญมากเหมือนกันนะในเกมถัดไปใครจะได้ไปครับผม ผลงานจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวรอดูกันหลังเบรกนี้ครับผม